สวัสดีค่ะ คุณย่าในต่างแดนวันนี้พาชม ภูเขา เรียกว่าอะไร เป็นหิน ภูเขาหินที่ว่ามีรูปร่างสวยงามมากนะคะ โอ้ยทำไมมันเหลี่ยมตาแท้ ค่อยจับภาพได้ไหมนี่ คุณย่าไม่รู้ว่าตัวเองจับภาพได้แบบไหน เพราะว่าแดดค่ะ มันมองไม่เห็นหน้าจอเลยว่าเราจับภาพได้อะไร อันนี้คือ ใช่ซิกมาลิงเงินหรือเปล่า เดี๋ยวต้องสัมภาษณ์ ดูสิคะ หินงอกหินย้อยสวยงามมากๆเลย Diese? Ich will das Foto erst. Ja. ถามไกด์นำทางว่าไปทางไหน เขาบอกไปทางโน้น แต่คุณย่าอยากไปทางนี้ เพราะว่าได้ถ่ายรูปนะคะ ภูเขาหินงอกหินย้อยสวยงาม โอ้ยมันมองไม่ค่อยจะเห็นแล้ว อันนี้นะคะก็เป็นแม่น้ำโดนาวนะคะ เมืองที่แต่ว่าอันนี้ไม่ใช่ คือมันจะเป็นสายเล็กๆนะคะ ไปอีกประมาณ200กิโลเมตร มันถึงจะเป็นแหล่งน้ำใหญ่นะคะ เป็นแม่น้ำโดนาวนะคะ อันนี้แล้วก็แพลนโดยรอบๆ แล้วบริเวณที่เราอยู่คืออินซิกโฮเฟน ชื่อของหมู่บ้านเมืองนี้ตำบลนี้นะคะ อันนี้แล้วก็จะไปชมแม่น้ำโดนาวอีกฝั่งของสะพานนะคะ อันนี้คือแม่น้ำโดนาวนะคะ แต่ว่าไม่ใช่แหล่งใหญ่ คือมันจะยาวไปอีกประมาณ200กิโลเมตร ถึงจะเป็นแหล่งใหญ่ ดูนะคะ ประติมากรรมหินจากภูเขา ที่เมืองอินซิกโฮเฟน ประมาณนี้นะคะ ไม่รู้ว่าคุณย่าออกเสียงถูกหรือผิด สวยงามนะคะ แล้วเสียงน้ำไหลตลอด น้ำไม่ลึกมาก แต่ว่าน้ำใส ตอนนี้คงลงเล่นไม่ได้เพราะว่าหนาว ยังหนาวอยู่นะคะ ตอนกลางคืนกับตอนเช้ามืดอากาศก็ยังคงติดลบอยู่นะคะ แต่ช่วงนี้คือแดดออกก็20กว่าองศานะคะ แต่ว่าลมยังเย็นอยู่นะคะ บรรยากาศโดยรอบนะคะ ก็จะประมาณนี้ สวยงามอยู่นะคะ โอ้ มีมอเตอร์ไซค์วิ่งผ่าน อ๋อ รถไฟจะมา เดี๋ยวพาชมขบวนรถไฟ รอชมขบวนรถไฟนะคะ ไม่รู้คุณย่าจับภาพได้รถไฟไหม เดี๋ยวรอขบวนรถไฟมา เพราะว่าที่กั้นแผงตรงสะพานไม่ให้รถข้ามแล้ว รอดูรถไฟแป๊บหนึ่งนะคะ คุณย่าก็อยากจะเห็นรถไฟเมืองนี้เหมือนกัน อันนี้เป็นครั้งแรกที่คุณย่ามาเมืองนี้นะคะ คือผ่านบ่อย แต่ว่าไม่เคยมาเที่ยวแถบนี้เท่าไหร่ มันก็อยู่ไม่ไกลจากไอเมืองที่คุณย่าอยู่นะคะ แต่ว่าคุณย่าจะไปแถบทางอื่นมากกว่า ยังไม่มา แต่ว่าใกล้มาแล้วเพราะว่า ไอ้ที่กั้นแล้วนะคะ รถก็ต้องหยุดรอ รถไฟขบวนรถไฟมาแล้วค่ะ รถไฟมาแล้ว สีเหลืองๆนะคะ รถไฟมาแล้วนะคะ แต่ขบวนไม่ยาวมาก แค่นี้เอง ผู้คนก็ออกเดินเที่ยวเป็นกรุ๊ปนะคะ เพราะว่าวันนี้อากาศดีแดดดีก็ออกเดินเป็นกลุ่มเป็นก้อน เป็นครอบครัวนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวคุณย่าพาชมบรรยากาศไปเรื่อยๆนะคะ อันนี้นะคะเป็นสะพานตรงหน้าผา จะมีสะพานอยู่
Hier, irgendwie. Die Strecke. Oh, ich kann es aber nicht mehr.
Wie heißt der?
Teufelsbrücke.
Teufelsbrücke หรือว่าสะพาน
Aber was guckt, dann sind wir wieder hier so.
Mhm.
Oh, da sind ja ganz schön viele.
แล้วก็มีแม่น้ำ อันนี้ก็เป็นแม่น้ำโดนาวนะคะ ภาพโดยรวม
Baby, ich kann es einfach. Baby, dann weißt du nicht, wo wir langgelaufen sind.
นี่คือริมทางเดิน เลาะลงไปตรงหน้าผานะคะ อันนี้ทางเดินเรียบเรียบเขาอ้อมลง มีที่ให้นั่งพักด้วยนะคะ มีผู้คนมากมายนะคะวันนี้ เพราะว่าอากาศดีแล้วคนก็ไม่ค่อยได้ทำงานนะคะวันนี้
Vielleicht jetzt gehen wir. Nein, vielleicht müssen wir. Evi, vielleicht müssen wir jetzt.
นะคะ บรรยากาศก็ประมาณนี้ ข้างล่างก็คือแม่น้ำโดนาวนะคะ แต่ว่าเป็นสายเล็กๆ ยังไม่ใช่โดนาวสายใหญ่นะคะ คือตรงนี้มันจะแคบค่ะ ตรงนี้คือที่แคบของโดนาวไม่ใช่ไอ้แม่น้ำสายใหญ่นะคะ อันนั้นนะคะสะพานตรงหน้าผา
Dann ist da unser Ziel. Wo ist unser Ziel? Ist da unser Ziel?
อันนั้นนะคะสะพานบรรยากาศตรงหน้าผานะคะ Teufelsbrücke มันแปลว่าอะไร Teufel ก็แปลว่า เดี๋ยวคุณย่าต้องเดินลงไปพิสูจน์ค่ะ ตรงนั้นคือหน้าผาแล้วก็จะมีสะพานนะคะ จุด checkpoint <laughs> เช็คอินของสถานที่ตรงนี้ก็คือสะพานตรงนั้นเลยค่ะ Teufels Brücke นะคะ ก็จะประมาณนั้นนะคะ ชมบรรยากาศโดยรวม ข้างล่างก็คือแม่น้ำโดนาวนะคะ แต่ว่าแค่เป็นสายเล็กๆ ไม่ใช่ลำธารสายใหญ่นะคะ